สวัสดีค่ะ ช่องโหรดวงกับหมอนบเนาะวันนี้ในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ เรียกว่า จะขอเทพเทวดานะคะ ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ที่สืบต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยนะคะ ฤาษีพระมคู่ปูแกนารอดนเรศนะคะพ่อปู่เวสสุวรรณพ่อปู่นาคราชนะคะ องค์ยานแม่รัศมีพระศิคเนศด้วยอ่าบารมีผู้เฒ่ายิปซีนะที่เป็นตำนานเป็นอาถรรพ์มากเนาะเขาล่ำลือกันมากเลยนะคะ ก็ขอมาประสิทธินะวันนี้จะเรียกว่าใครมีบุญสัมพันธ์ก็เข้ามานะมาดูว่าโชคลาภนำเลขโชคลาภใบเลขเนาะให้ทางผู้เฒ่ายิปซีได้ ได้ใบเลขว่าจะเป็นยังไงคนอะไรวันอะไรไปจับยังไงจะได้มีโชคลาภเลขไหนที่โดดเด่นนะคะลองดูใช้วิจารณญาณเนาะ <laughs> นะคะส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภเนาะอ่ามันเป็นเรื่องของโชคลาภนะจ้ะ โอเคเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานกันนะ ค่ะ อ่า พุทธัง บังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิกพุทธังมานิมิตังธัมมังมานิมิตังสังฆังมานิมิตัง ก็ นบก็ป้านบเนาะเรียกป้านบดีกว่าไม่อยากเป็นอาจารย์เป็นโหรอะไรคนชอบเรียกอาจารย์อาจารย์พอมาเรียนด้านศาสตร์ด้านโหราศาสตร์ป้านบเอาจริงๆอ่ะป้านบก็เรียนสมาธิมานานละเออต้องเออสะสมมานานสี่ใบประกาศนียบัตรเนาะทางศาสตร์สมาธินะทางทางสถาบันจิตตานุภาพหลวงพ่อก็บอกว่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วต้องแบบว่าเรียกว่ามีความรักเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะนั่งสมาธิแผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะมีความรักสามัคคีกับ กับกับเพื่อนทางสมาธิด้วยกันนะอย่าใช้สมาธิไปในทางที่ผิดอ๋ออันนี้หลวงพ่อยังท่านสอนไว้ ฮะ นะคะแล้วก็โดยตัวเองก็ชอบสวดมนต์มากเลยไม่ไม่สวดไม่ได้เลยเหมือนลงยามากเลยต้องต้องเข้าสวดสมาธิเอ่อเกือบทุกวันเลยล่ะแทบจะทุกวันเลยเนาะไม่ว่าจะ นั่งรถขับรถก็ต้องสวดน่ะโอ้อินมากกับการสวดมนต์ชอบสวดมนต์มากนะคะสมาธิบ้างวันเว้นวันเนาะก่อนนอนก็ไม่จำเป็นต้องนั่งท่าสวยอะไรก็ได้เราก็สมาธินอนไปด้วยพุทโธพุทโธเนาะ จ้ะนะคะลองดูกันนะก็เอาเริ่มต้นที่วันอะไรเนาะวันอะไรที่เรียกว่า วันอะไรที่ วันที่สามสิบใช่ไหมเออเออลอตเตอรี่เขาออกกันเร็วใช่ไหมสามสิบธันวาหกหก วันอะไรดีกว่าวันอะไรที่ผู้เฒ่ายิปซีอ่าบารมีครูบาอาจารย์มาประสิทธิโอมประสิทธิอ่า ดูว่าวันอะไรเนาะวันอะไรที่เขา วันเกิดดีกว่าวันเกิดวันอะไรดีที่เขาเออเรียกว่ามีดวงดีที่สุดทางด้านที่นำเลขโชคลาภให้เราเนาะอ่า ดูนะโอเคทำสมาธิกัน อ่า วันจันทร์อังคาร พุธ พฤหัสนะ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์อ่าอาทิตย์นะดูว่า วันไหนโดดเด่นที่สุดเลยมีโชคมีลาภให้เขาจับให้เราเลยเนาะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคนเกิดเป็นไงเนาะอ่านะฮะ วันจันทร์มาดูวันจันทร์โอ้วันจันทร์ วันจันทร์ไม่ใช่เลยวันจันทร์ไม่ต้องหวังเนาะวันอังคาร ดูมันเลขเอาเอาเป็นว่า เอาเงินออกดีกว่าจันทร์อังคารพุธไม่ออกพฤหัส ป่วยอ้าวศุกร์คนวันศุกร์นะมีโชคลาภอ้าวโชคลาภวันศุกร์ไม่ต้องหวังเลย เออวันศุกร์วันเสาร์ไม่ต้องหวังเลยนะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกลับบ้านเลยแสดงว่าเราต้องให้คนวัน วันศุกร์เนาะคนวันศุกร์จับให้เราเนาะคนวันศุกร์โอเค มาดูเนาะ คนวันศุกร์จะมีโชคลาภเข้ามาเนาะ สิ้นปีนี้นะคะคนวันศุกร์ไปดูคนวันศุกร์เนาะคนวันศุกร์เนาะจะมีโชคลาภเข้ามา วันศุกร์เนาะ ปนกเขียนวันศุกร์ก่อนเดี๋ยวลืม วันศุกร์นะคะวันศุกร์คนวันศุกร์ โชคลาภเนาะให้คนวันศุกร์จับอะไรก็ได้เนาะคนวันศุกร์นะอ่าฮะ อ่าฮะ อืมต่อมาเลขอ่ามาดูว่า <coughs> เลขไหนที่โดดเด่นเรียงเลยเนาะอ่าผู้เฒ่า <coughs> โทษค่ะผู้เฒ่ายี่สิบสี่ พี เอ็ม เยอะเนาะทุกคนใส่ใจสุขภาพเนาะไปไหนก็ออกนอกบ้าน นี่ไปเดินหน้าคอนโดก็ยังแบบ <coughs> ฝุ่นเยอะพอจะนอนแล้วขี้มูกโป่งเลยเนาะทุกคนใส่ใจสุขภาพนะ อืมดูเลขเลยเลขไหนที่ออกเงินเนาะผู้เฒ่ายี่สี่นำทางอ่าครูบาอาจารย์นำทางด้วยเทวดาเทวดาเทวดาแห่งโชคลาภดวงดาวทั้งที่สองดวงดาวนำทางด้วยอ่ะป้านพจะเรียงเลยนะป้านพจะเรียงเลยนะเลขหนึ่งนะ ป้านพจะเรียงเลยนะสองนะฮะ สองนะฮะ ก็คือเรามาดูว่าเลขไหนที่มี เอ่อ อืม มีความเป็น <coughs> อะไรนะเรียกว่า <coughs> โอ้สระ มีความเป็นเลขน่ะเป็นเป็นอะไรนะเป็นเหรียญเป็นเหรียญขึ้นมากันเนาะเออเป็นเหรียญเป็นเงินเหรียญขึ้นมาอ่าผู้เฒ่ายิปซีขอบารมีด้วยเรื่องไพ่ยิปซีอ่ะป้านบโดยส่วนตัวก็ไม่เชื่อเนาะไม่เชื่อเลยเคยเล่นกับเพื่อนอยู่สองสามครั้งสมัยเรียนอ่ะก็ฮาไปแต่พอมาเรียนที่โหราศาสตร์เนาะไปร่ำเรียนจริงจังสองร้อยชั่วโมงที่ที่โรงเรียนกรุงเทพอ่ากรุงเทพ กรุงเทพดินแดงตึกดินแดงสองนะสมัครออนไลน์ได้เลยอาจารย์สิริการสอนทุ่มเทมากอาจารย์ไฮเปอร์เลยสอนทั้งวันเลยอาจารย์สุดยอดเลย สุดยอดมากอ่านะคะ ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกตัวเองนะในในด้านโหโอในด้านไพ่ยิปซีนะดูแบบเออ โซแบบเออติ้งตองติ้งตองอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ เรียกว่า มันมีเรื่องเนาะมีเรื่องแบบว่าเรากำลังคุยเจรจาเรื่องในหน้าอุ้ยไพ่ออกมาว้าวเลยนะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือเรียกว่าสั่งไพ่มาแล้วก็เออนอนฝันเว้ยตอนที่ตอนที่จะจะครึ่งหลับครึ่งตื่นอะตื่นเช้าอะอุ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเห็นวาบหนึ่งนะเป็นผู้เฒ่าแบบใส่ผ้าเหมือนผ้าคีริ้วเลยเอ้ย sorry ผ้าแบบผ้าเก่าๆอ่ะผ้าแบบคอตตอนเก่าๆโพกหัวมานะเก่าๆเงาๆเว้ยยืนอยู่นี่เลยยืนอยู่แบบ ไม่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 สูงมากผอมๆยืนแบบโอ้ยหน้าตาแบบเคร่งขรึมเลยยืนแบบสไตล์ผู้เฒ่ายิปซีเลยแม่มดเลยยืนยืนที่ปลายเท้าปนบเว้ยสายมือปนบยืนแล้วก็ เออมีมีมีอะไรไม้เท้าอ่ะมีไม้เท้าแล้วก็มีคาถา มีคาถาฝนไว้ทำหน้าเคร่งขรึมเลยฝนไม้เท้ายืนทำหน้าตาเคร่งขรึมฝนฝนฝนมันแบบสามวิจริงๆป้านกก็เฮ้ยตกใจอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อมากเลยเนาะก็เขาเรียกว่าศรัทธามาเลยแบบ เออก็คือกราบเลยกราบกราบ กราบไพ่เลย <laughs> ทุกครั้งเลยกราบไพ่ก่อนที่จะทำการอธิษฐานกราบไพ่นะกราบก่อนกราบหลังแล้วก็แผ่เมตตาเนาะเออมาดูเลขหนึ่งกันเลยดีกว่านะโม้มากอ่ะเลขหนึ่งเนาะโอเคขอบารมีขอบารมีดวงดาวสองดวงดาวโหราศาสตร์ครูบาอาจารย์นะคะประสิทธิประสิทธิเอาพุทธยิปซีนำทางนำทาง โอเคหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเลขเจ็ดนะเอา แป๊บหนึ่งเจ็ด ไปละเจ็ดอ่า แปดอ่า แปดฮะเลขแปด เลขแปด เก้าอ่ะ ศูนย์ อ่ะศูนย์นะคะศูนย์นะโอเค อ่าเลขศูนย์ได้ไหมมาดูกันเลขศูนย์ได้ไหมพอมีหวังไหมเลขศูนย์นะเห็นไหมเนี่ยเลขศูนย์ เลยนะเลย เลขศูนย์เป็นไปได้เลขศูนย์นะเป็นไปได้เลขศูนย์นะเลขศูนย์เป็นไปได้เลย อ่า เลขเก้ามาดูเลขเก้ากันเลขเก้าเป็นไง เฮ้ยเลขเก้าเป็น Imperial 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 ไม่เนาะเราจะเอาเลขใบใบที่ออกเนาะใบที่ออกเป็นเป็นเงินเนาะเป็นเงินอ่ะ เลขแปดตึงตึงโชคชะตาเลขแปดนะเลขแปดก็ใกล้เคียงนะเลขแปดอ่ะลองดูก่อนมันอาจจะกลับอะไรได้ เลขเจ็ดเอาถือเหรียญนะคะมาแล้วครับเลขเจ็ดก็เด่นนะเลขเจ็ดนะผู้เท่า เลขหกนะครับ The Moon fake fake The Moon ไม่เอาเลขหก เลขหกหกอาจจะมามืดก็ได้นะเก็บไว้ก่อนเออหกเจ็ดเอา เลขห้าครับผู้ท่าน เลขห้าอย่าหวังเลยครับห้าห้าบาทเลยเนาะอันไหนไม่ได้นะ อันไหนไม่ได้ก็คือป้านบปิดไปเลยเนาะอันไหนไม่ได้ปิดไปเลยอ่า เลขห้าปิดไปเลยนะ เลขสี่ครับปิดไปเลยนะครับเลขสี่เนาะเลขสี่ปิดไปเลยเลขสี่ก็มีความหวังนะอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงอ่ะเลขสี่ มันบางบางมันมีความเป็นไปได้อยู่เลขสี่โอ้มันมีทั่วมีความหวังอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวนะลองดูนะ เลขสามนะคะเลขสามนะคะผู้ผู้ผู้ท่าน ทุกท่านเลขสามปิดไปเลยนะเลขสามไม่เอาละเออ เลขสี่ไม่เอาเลยเลขสี่ก็ดาบนะเลขสี่เป็นดาบโอเคไม่เอาเนาะเอ้ยสามสองโอ้สองก็ไม่เอา อ่ะเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งเป็นไงเลขหนึ่งไม่เอาเลขหนึ่งก็ไม่เอาเนาะโอเค อ่าปิดเลยนะปิดเลยนะมันเหลืออะไรบ้างมาดูกันเลข เลขเด่นดังนะเลขเด่นดังงวดเอ่อสามสิบธันวานี้นะสามสิบธันวานี้ อ่าเดี๋ยวประเมินกันเนาะ สี่เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์อ่า อืมเลขเหรียญเลขเหรียญศูนย์กับเจ็ดนะศูนย์กับเจ็ดมาแรง ศูนย์เจ็ดหกเออหกนะหกก็คืออาจจะมีแบบว่าขึ้นลงนะหกหกเจ็ดนะแปดด้วยนะ แปดมันมีหมุนขึ้นหมุนลงกันไง get เปล่า you get เปล่าเออนะอ่าฮะ นะฮะหกเจ็ดแปดนะฮะ ศูนย์น่ะศูนย์มาอยู่แล้วเนาะสี่ สี่เก้าสี่สี่เอาไว้เอาไว้เป็น เรียกว่า สี่เก้าอยากให้เป็นนั่งแท่นไว้ก่อนสี่เก้านั่งแท่นไว้ก่อนเออ สี่เก้าอยากให้นั่งแท่นไว้ก่อน เออ อ่าเป็นประมาณนี้นะอ่า อ่าผู้เฒ่ายิปซีให้ประมาณนี้กันนะทุกคน capture capture แล้วก็ส่งต่อเลยเด้อเออเอาลองดูนะ อ่าก็คือปั๊มเรียกว่าพลังมวลศูนย์มาเจ็ดมานะคะศูนย์เจ็ดแต่มาอาจจะขึ้นเป็นแปดลงมาเป็นหกได้เนาะแล้วก็อยากยืนพื้นด้วยตัวเลขสี่เก้าเนาะสี่เก้านะยืนพื้นมีความมีความอ่าน่าจะเป็นนะอำนาจบารมีในสี่เก้าเนาะทุกคนนะฮะ ต่อมานะคะ เอ่อ ดูเลขกันจบแล้วนะเลขกันจบเดี๋ยวป้านบจดก่อนเดี๋ยวลืมคนวันศุกร์นะอันแรกเราวันศุกร์นะมาปังนะศุกร์มีโชคลาภ มีเลขหกแปดเจ็ดศูนย์ สี่เก้าอยู่ข้างล่างนะเออนะอ่ะลองดูกันนะทุกคน หวังว่าจะให้ทุกคนอำนวยพรอวยพรเป็น เป็นเอ่อเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนทั่วหน้าเลยนะใช้วิจารณญาณนะเราต้องมีสติมีปัญญาของตัวเองเนอะเนาะเออ เรียกว่าอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆอย่างมงายเนาะเอาตามกำลังตามศรัทธากันนะจ๊ะเนาะอือหือ ต่อมาคนวันศุกร์เลขได้แล้วนะ เลขมามาซื้อกับใครนะซื้อกับใครโอเคนะซื้อกับใครขอป้านบขอเก็บนะ เรียบร้อยเนาะเออทันเนาะทันเนาะ มาดูว่าซื้อกับใครดีเนาะซื้อกับผู้ใดเนาะซื้อกับผู้ใด ซื้อกับคนประมาณไหนนะแนวไหนอะไรยังไงซื้อเออซื้อวันที่สามสิบนะอ่ะผู้เฒ่าอ่ะขอบารมีขอบารมีโอบราซิติ อ่ะโอเค อืม ชาร์จพลังชาร์จพลัง อืม โอเคนะ ซื้อกับคนไหนแนวไหนอ้อ ซื้อกับคนที่เรียกว่าอ๋อโชคมาเลยนะ อ่าเขาอ่ะไม่ใช่เดินอ่ะอ่าปั่นจักรยานอะไรยังไงที่แบบว่าเราขับรถแล้วผ่านเฮ้ยเรียกมาซื้ออย่างเงี้ยเรียกมาซื้อนะเออเรียกมาซื้อไม่เอาคนที่แบบนั่งขายอะไรไงเนาะ ดูว่าเป็นคนแต่งตัวดีแต่งตัวดีแล้วก็ปั่นจักรยานมาหาเราเว้ยอะไรอย่าง move movement เข้ามาเคลื่อนไหวเข้ามานะเออซื้อคนนั้นเลยนะ เอาไว้กลางคนนะเอาไว้กลางคนนะอ่ะฮะ แล้วก็ มาดู วันวัน วันเรียกว่า ตัว วันนะวัน วันน่ะวันไหนน่ะแรมสองค่ำเนาะวันเสาร์สามสิบน่ะเออซื้อจับยามสามตาให้ละซื้อช่วงหกโมงครึ่งนะยามใสเลยยามกลางยามปลายดีหกโมงสามเอ็ดถึงเจ็ดโมงครึ่งนะแล้วก็ซื้อช่วงสิบโมงสิบโมงถึงเที่ยงได้เลยเนาะปังๆนะคะแล้วก็เรียกว่า ไปกับคนวันศุกร์นะวันศุกร์น่ะเรียกว่าให้เขาตีหยิบให้เราเลยเราวันศุกร์เราก็เราก็เราก็ปังปังเฮงๆเหมือนกันนะ เออ แล้วแล้วก็ไม่ควรวันเสาร์เนาะวันเสาร์วันเสาร์คนวันศุกร์เนาะถามเลยเราไปหาคนเนี้ย หาคนที่เออ เรียกว่าคนขายลอตเตอรี่ขายอะไรเลขเลิกให้เราเนี่ยเอ้ยเกิดวันศุกร์หรือเปล่าเนาะ <laughs> ศุกร์เรื่องคานได้นะโอเค ขอให้ทุกคนมีสิ่งดีๆเข้ามา Happy New Year จ้าทุกคนค่ะ ก็สลายพลังงานเนาะพลังงานลบๆทั้งหลายใน ที่ไม่ดีอุปสรรคปัญหาเนาะก็มีความเชื่อกันว่า เอ่อในเรื่องของตำนานไพ่ยิปซีเนาะมีอาถรรพ์เรียกว่าแรงอะแรงในศาสตร์ของพลังของการล้างอาถรรพ์ได้ดีเนาะก็ตั้งจิตตั้งใจสิ่งอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตเนาะขอให้ทุกคนได้ สลายปัญหาอุปสรรคในชีวิตที่ทิ้งท้ายในในปีเก่านี่แหละโอมเพียงนะ